สวัสดีค่ะ พบกับรายการนุ่นเชิญยิ้ม วันนี้ดิฉันนางสาวณัฐิชาใจทหาร จะมาแนะนำขั้นตอนการปักชำรากชบาค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ขั้นตอนการปักชำรากชบา วิชาการงาน จัดทำโดย นางสาวณัฐนิชา จันทหาร เลขที่ สิบสาม ม สามทับสาม อุปกรณ์ที่ใช้ในการปักชำรากชบา หนึ่ง กิ่งรากชบา สอง กรรไกรตัดกิ่งไม้ สาม ภาชนะใส่ฮอร์โมนเร่งราก สี่ น้ำยาฮอร์โมนเร่งราก ห้า ภาชนะใส่ดิน หก กะละมังใส่น้ำ ขั้นตอนในการปักชำรากชบา หนึ่ง ตัดก้านชบา เลือกกิ่งที่ไม่อ่อนหรือแก่จนเกินไป และเลือกตัดช่วงบริเวณตา สอง นำกิ่งที่ตัดมาแช่น้ำ เพื่อให้กิ่งยังสด สาม ตัดใบออกเฉพาะส่วนด้านล่างที่จะปักลงภาชนะ ให้เหลือส่วนใบไว้ด้านบน สี่ แช่น้ำยาเร่งรากประมาณ สิบ วินาที และตากให้แห้ง ห้า หลังจากนั้นนำกิ่งชบามาใส่ในภาชนะที่เตรียมใส่ดินไว้แล้ว หก รดน้ำให้ชุ่มพอประมาณ ถือเป็นการเสร็จเรียบร้อยค่ะ